สวัสดีครับ สวัสดีวันอังคารนะครับ เราก็เปิดร้านอย่างเป็นทางการเป็นที่เรียบร้อยแล้ว
เบอร์สองเบอร์สอง
วันนี้ผมเอา โรบินนะครับ เรียกได้ว่า เป็นสายสะสมก็แล้วกันนะครับ เป็นโรบิ้น NB หนึ่งหก F NB หนึ่งหก F ตัวนี้ก่อนหน้านี้เคยขายไปแล้วนะครับ ให้กับ ลูกพี่ผมนะครับ เป็น นายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ เดิมพี่จะเอาไปสะสม แต่ชอบนะครับ ก็เอามาตัดเล่น ตัดไปตัดมาและ มันไม่เข้ากับตัวนี้ <laughs> ด้วยเป็นนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่อะเนาะ ร่างกายก็กำยำนะครับ ตัวนี้คือตัวเล็กนะครับ จึงไม่เหมาะกับสรีระ พอได้ถังแยกไปปุ๊บ เลส พี่ฝากขายหน่อย ได้ครับ เดี๋ยวจัดการขายให้นะครับ นะครับ ตัวนี้มันพิเศษตรงนี้ มันไม่เหมือน มันเป็น น่าจะเป็นรุ่นสะสมได้อะ สะสมได้ใช้งานจริงก็ได้เช่นกันนะครับ มันเป็นตัวเล็กนะครับ น้ำหนักอยู่ประมาณสี่กิโลกว่าๆนะครับ หางมันจะงอเห็นไหมฮะ นี่ มันจะงงลง ครับ มันจะงงลงให้มันกับ ทีนี้พอคนตัวใหญ่ๆเนี่ยมันจะใช้งานยาก มันเหมาะกับงานคนตัวเล็กๆนะครับ แต่ถามว่ามันก็ใช้งานได้แหละนะฮะ เอ่อ รุ่นนี้หายากมากนะครับ นี่คือตัวแรกที่เราตั้งแต่เล่นญี่ปุ่นมาคือเพิ่งได้ตัวแรกนะครับ นะครับ เครื่องเราทำให้หมดแล้วนะครับ เดี๋ยวฟังเสียงนะนี่สวิตช์ปิดเปิดนะ ฟังเสียงดูนะ อ้าว ไม่ติด อ่ะ เปิดโชคก่อน นี่ ประมาณนี้ประมาณนี้นะครับ ก็ โดยรวมส่วนใหญ่สวยนะครับ สวยโอเคเลยหางเนี่ย เดิมมันเป็นสนิมเราก็ขัด ขัดสนิมออกให้นะครับ จะพ่นสีก็ดูมันจะไม่เป็นธรรมชาติก็ให้มันเป็นอย่างเงี้ยนะครับ อย่างอื่นก็สวยงามนะ เก็บให้หมดแล้วเสาอากาศก็ติดตั้งให้แล้วนะฮะ ตัวระบายถังนะครับ เราปิดฝาปิดสนิทเพื่อไม่ให้น้ำมันมันมันหกนะครับ ไม่ให้ น้ำมันมันหก แล้วก็ใช้ตัววาล์วระบายอากาศเอานะครับ ตัวนี้นะ เอ่อ ผมตั้งใจขายขายถูกแล้วกันนะครับ เพราะว่าเนื่องจากลูกพี่เอา ถังแยกไปแล้วนะครับ ตัวนี้เขาก็ ไม่จำเป็นที่จะได้ใช้ละ หา หา อ่า อะไรเขาเรียกอะไร เนื้อคู่คนใหม่นะครับ ราคาเพียง สามพัน บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ ตัวนี้เขาขายขาดทุนนะ เดิมตัวนี้เกือบ สี่พัน นะครับ เพราะเราทำใหม่หมดเลย เติมแฮนด์เติมอะไรไปอีกนี่เกือบ ห้าพัน นะครับ แต่เอาเพียง สามพัน บาทพอโรบินนะครับ NB หนึ่งหก F สามพัน บาทรวมจัดส่ง นะครับ เอ่อ พร้อมใช้ ผมกำลังนั่งคิดอยู่ว่าผมจะแถมใบมีดกับสายสะพายให้ดีไหม <laughs> เนื่องจากตอนนี้หมดเดี๋ยวของเข้ามา ก็เอาเป็นว่าเดี๋ยวแถมไปให้นะครับ ใบมีดสายสะพาย นะครับ ใบมีดสายสะพายแถมไปให้นะครับ สามพัน บาทหาไม่เจอนะ ต้นทุนก็จะ สามพัน แล้วนะครับ ตอนนี้ทำเปลี่ยนเนี่ยชุดพวกนี้ไปใหม่หมดเลย นะครับ เกือบ ห้าพัน นะครับ แต่พี่เขา ได้ของที่ชอบแล้ว ตัวนี้ก็ ฝากขายนะครับ เราก็ยินดีที่จะขายให้นะครับ หาเนื้อคู่คนใหม่นะครับ กับ โรบิ้น NB หนึ่งหก F นะครับ อ่า ใครที่ชื่นชอบก็สั่งซื้อเข้ามาได้นะครับ อย่าลืมกด ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะครับ และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆจากทางร้านนะครับ พี่ๆครับ ก็ เดี๋ยวไปชมภาพนิ่งกันครับ สวัสดีครับ